สวัสดีค่ะ
อย่างน้อยนี่คือง่วงก็หลับ
ช่องพี่เสือพาตะลอน Channel วันนี้เราพาทุกคนมา วันที่1 มกราคม 2564 นะคะ
เหมือนว่าถ้าบริษัท
ใส่แมสคนละ2 ผืนนะคะ
แต่ละที่ติดต่อ
แมสคนละ2ผืน
ไป
เราจะพามา ดูแสงแรกนะคะ ที่ภูทอกปีใหม่เลยนะ แสงแรก แต่หมอกก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ
จริงๆเขามารวมกัน
เดี๋ยวรอดูหมอกไปเรื่อยๆนะคะ
อันเนี้ย
มาแรกๆตกใจนึกว่าไม่มีหมอก
เพราะว่าอากาศมันเหมือนที่ มันฝนจะตกเนาะ กลัวหมอกจะไม่ขึ้น แต่เหมือนจะเริ่มขึ้นนะคะ
เหมือนเราไปเขาค้อ <chuckles> นึกถึงตอนไปเขาค้อ
เราไปเขาคอ
เหมือนขายส่ง
ไม่เห็นหมอก
เหมือนขายส่งนะบริษัทที่เราซื้อ
แล้วหมอกเริ่มมาแล้ว
หมอกเริ่มมาแล้วเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง
คนก็เริ่มมา
เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง
แล้วมันจัดเองไม่ได้ก็มารวมกันใช่ แล้วบางครั้งที่บอกว่าดีไม่ดีมันเป็น
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ คนก็เยอะเหมือนกันค่ะ
แต่ถ้าคนที่
นี่ให้ดูคนก่อน คนเยอะขนาดไหน
นู่นไง ไม่เยอะเหรอ
ทุกคนที่มาก็รอดูหมอกทุกคนเนาะ รอดูแสงแรกนะคะ เราก็หวังว่าวันนี้เราจะมีหมอกให้เราได้ชมกัน รอไปเรื่อยๆค่ะ แสงแรกมาแล้วนะคะทุกคน เห็นไหม ตรงนี้ขออภัยว่ามีต้นไม้ แต่ว่าก็วิวได้อยู่นะ พระอาทิตย์แสงแรกของปีใหม่นะคะ 2564 มาแล้ว ที่ยอด ภูทอกเนาะ ภูทอกจังหวัดเลยนะคะ จะให้ทุกคนเห็นแสงแรกของปีใหม่ด้วยกันนะคะ แสงนี้หมายถึงอะไร การเริ่มต้นสิ่งดีๆเนาะ การเริ่มต้นสิ่งดีๆของปีใหม่แล้วกัน ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกคนเลยนะคะ หมอกเริ่มมาแล้ว หมอกเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ 6:49 นาทีนะคะ หมอกก็เริ่มหนาตาขึ้นมาแล้ว ผู้คนก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมนะคะ ข้างล่างนี้รถวิ่งนะคะ รถที่เราขึ้นมาเห็นไหม แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นกันไหม ทางที่เราขึ้นมาเห็นไหมคะทางนี้ที่เราขึ้นมาเนี่ยเส้นทางที่รถเราขึ้นมานะคะ ก็คือเขาไม่ให้เรา เอารถส่วนตัวมานะคะเราต้องไปจอดตรงนี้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 เห็นไหมคะ เราต้องเอารถไปจอดตรงนี้ แล้วก็จะนั่งรถขึ้นมา ก็มองไม่เห็นรถเลย อันนี้ไปกับคนละ25 บาทนะคะก็สะดวกอยู่สะดวกค่อนข้างสะดวกสบายเลยละ
ถ้าเราขึ้นมายังไง ถ้าเราไม่นั่งสกายแล็บมา
ก็ทางก็ไม่ได้ชันมากเนาะ คือ แต่เราจะบอกว่า
ยังมีความหวัง
เรารอยังมีความหวังนะคะที่ภูทอก
เราพลาดครั้งหนึ่ง
<laughs>
ครั้งหนึ่งเคยไป
เดี๋ยวนะ
เขาค้อ
ใส่เสื้อกันหนาวมากี่ตัว
สาม
3 ตัว
สองสาม
อันนี้น้องใส่3 ตัวนะคะ
พี่เสือ
จะบอกว่าหนาวมากพี่เสือกี่ตัว
อีตา สี่
4 ตัวนะคะพี่เสือใส่4 ตัว
หนาวเกินไปแล้ว
จริงๆแล้วอากาศมัน ก็เย็น
จัดแมส
เย็นเนาะแมสนี่2 ผืนนะคะแมสนี่ใส่2 ผืน เราเลือกแมสคาร์บอนเพราะว่ามันจะได้กันเชื้อโรคดีหน่อยเนาะ เราเหมาสกายแล็บมานะทุกคน
คนละ 300
คนละ 300 บาทเราไป2 ที่ตอนเช้าเลยอ่ะ
สามที่สิ
เราไปตรงไหนบ้าง
คาเฟ่
อ๋อเราไปครับเราที่แรกคือเรานัดสกายแล็บ มาภูทอกนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือตักบาตรที่หน้าที่พักโรงแรมเราเนาะ
อือฮึ
ตักบาตรที่หน้าโรงแรมเราแล้วก็ มาที่ภูทอก เสร็จแล้วก็ไปที่สกายวอล์กเนาะเราจะไปสกายวอล์กต่อเสร็จแล้วก็จะแวะคาเฟ่อะไรนะที่เขาบอกสวยๆอ่ะ
ไม่รู้อ่ะลืมแล้วอ่ะลุงแกแนะนำอยู่
ลุงก็แนะนำเดี๋ยวลุงก็พาไป
อุ้ยเรียกลุงไม่ได้นี่เรียกน้า
พี่ พี่ก็ใจดีนะคะถ้าใครมาใช้บริการได้นะคนละ300 บาทไม่แพง คือสกายแล็บทั้งคันอ่ะเราเหมา2 คนเลย <laughs> เราเหมามา2 คนเลย เพื่อพา เพื่อนๆพี่ๆมาเที่ยวด้วยกันนะคะ เมืองไทยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพียงแค่เราเที่ยวให้ปลอดภัย ใส่มีแมสมีเจลล้างมือป้องกันมานะคะ
พี่เสือเราจะเห็นหมอกไหมมันเนี่ย
มอง <laughs> รู้สึกว่าตอนนี้คนก็เริ่มลงกันแล้วนะคะ
เพราะว่าเหมือนมันจะไม่มีหมอก
คน เริ่มกลับลงหมดแล้วนะคะ รู้สึกว่าหมอก
รู้เงี้ยมาแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานเพื่อนก็เห็นหมอกกัน
เนาะเมื่อวานมาถึงเที่ยงแต่เราก็ชะล่าใจว่าเราต้องมาเช้าวันนี้เนาะ
ใช่
ก็สรุปแล้วเช้าวันนี้
ไม่มีหมอก
ไม่มีหมอก <laughs> ทุกคนก็ทยอยลง
ผิดหวังมากเลย
<laughs> โอ้ย เดี๋ยวเราพาไปขึ้นสกายวอล์กนะคะ
ไม่กี่วันมาเนี่ย
เดี๋ยวถ่าย
อย่างเงี้ย
สกายแล็บให้ดูว่า เท่ มันขนาดไหน ตอนแรกจะถ่ายแต่ว่ามันมืดมองไม่เห็นทาง เราก็เลยยังไม่ถ่ายเดี๋ยวเราให้สว่างแล้วเราจะถ่ายให้ดู เดี๋ยวกลับลงไปก่อน อย่างนี้เลยทุกคน
น้องมาที่นี่น้องได้หมวกละสองใบ
น้องมาที่ได้หมวกละ2ใบ
<laughs>
พระอาทิตย์เริ่มหายไปแล้ว
หรือพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเหรอ หรือรออีกสักหน่อยเหรอ
ก็ลองรออีกสักหน่อยเพิ่งจะ6 โมงเอง
อืม
รออีกสักหน่อยเนาะรออีกสักหน่อยแล้วกัน
รออีกสักหน่อยแล้วกัน
ไป <laughs> ไป
ไม่เจอหมอกครับผม
อันนี้คือทางที่รถขึ้นมานะคะ นี่
สายรีบ
เหมือนเขาคิชกูฏเลยนะ เหมือนเขาคิชกูฏเลย ตื่นตั้งแต่ตี 4นะคะวันนี้ ดูคนนะคะ เราเสียใจมากๆเลย เราไม่มีหมอกอ่ะ เราไม่เห็นหมอกเลย คนอื่นมานี่หมอกหนาเลย เราไปไหนทุกที่แบบไม่เห็นหมอกเลย ดูคนนะคะ ดูคน คนที่ภูทอกนะคะ นี่ อันนี้คือต่อแถวรอขึ้นรถนะคะ ขึ้นรถจะกลับลงข้างล่าง รอลง รอลงรถขอโทษนะคะ รอลงรถ นี่ ไปต่อแถวนะคะ ช่วงต่อแถวแล้วก็ไปถ่าย เช็คช่องทางก่อนนะ
ไม่หมอกสวยจัง
อันนี้หมอกเริ่มขึ้นแล้วค่ะแต่ลมอ่ะเย็นมากๆเลย
ลมแรง
แรงแล้วก็เย็นมากเดี๋ยวให้ดูหมอกรอบๆก่อนนะคะ นี่เริ่มขึ้นมาแล้วเริ่มขาวมาหน่อยๆเห็นไหมคะ นี่พระอาทิตย์นะคะข้างหลังเราเป็นพระอาทิตย์นะ
รออีกชั่วโมง
น่าจะรออีกประมาณ
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งใช่ เดี๋ยว
แต่ทุกคนเข้ามาเขาก็เจอกันหมดใช่ไหม
ใช่
ว่าถ้ามันจะขึ้นอ่ะถ้าทะเลหมอกมันจะ มาก็คือเจอเลยอ่ะ
คือ ใช่แต่สำหรับเรา
ไม่เจอ
ไม่เจอ
<laughs> ไปเพชรบูรณ์ก็เหมือนกันไปเขาค้อก็เหมือนกัน
ไปเขาค้อเขาเจอแต่เราไม่เจอ
ตามหาหมอก ตามหาหมอกแต่หมอกหนีเรา
ก็มีอยู่หน่อยๆนะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะมีแค่หน่อยๆตรงนี้ เนี่ยมีแค่หน่อยๆตรงนี้ข้างหลังเราก็จะเป็นพระอาทิตย์ กล้องมันจะขาวๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะปิดคลิปภูทอกแค่นี้แล้วกันนะคะ แต่ถ้าพรุ่งนี้มีโอกาสจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกถ้ามีโอกาสนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะ ปิดคลิปภูทอกแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะไปต่อที่สกายวอล์กเผื่อมีนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ